ครับผมสำหรับนะครับเช้านี้ นะเราก็ต้อง ย่างลงมาจาก หม้องเราพักนะครับหม้องเต็นท์เรากาง ลงมาประมาณ200เมตร200หรือ400วะ400เมตรครับ
400 เมตร ผมมาอีกแล้วขั้นของเขามาแล้ว
ครับก็มา รู้จั่งใดว่าคันของเราวะ
เออต้องกลับรถ
คือรู้
เอ้าโบแมน
<laughs> คือรู้วะ นี่ครับขี่ รถอีแต๊กครับ อาจจะมืดแหน่จักหน่อย นะครับ ไปแล้ว หมอกก็เริ่มหนาแล้วครับตอนนี้ มืดตึ๊บเลย อ๋อ ไปครับเนี่ยรถอีแต๊ก เดี๋ยวนั่งหลังสิบ่ยกล้อวะ โอ้แข็งแรงแข็งแรง
เดี๋ยวขึ้นเทิงมันนะ สินั่งได้
แอบไปนั่งตัก
ใครนั่ง
เออนั่นล่ะ เออ
ขอตั๋วเลยครับ ขอตั๋วที่ซื้อเลยครับ
ตัว
ตัวแอร์ตัว
<laughs>
เฮ้ย
นะคะออกเออ
ขอบคุณครับ
อ๋อนี่ครับ รถ
อันนี้ลงสุดท้าย ฟังเสียง มีเครื่องเสียงพอ
มามีเครื่องเสียงพร้อม ไปครับบาดเนี่ย
เก๋มากเลย จะตกไหม
ไปครับ ครับ โอ้ทางขึ้น สุดยอดเลยครับทางขึ้นเนี่ย โอ้โห มันเอารถเข้ามามันสิขึ้นได้บ่เนี่ยมันสิหลีกกันได้บ่เนี่ย
ได้
มันหลีกบ่ได้แล้วขึ้นได้เลย นี่ครับมองทางลง
เช่นเคยนะ
นั่นแหละเห็นแต่แสงไฟ รุ่นนี้ต้องใช้ไม้กันสั่นแล้วล่ะ ครับผมตอนนี้ก็ <coughs> ขึ้นมาฮอดนะครับ ยอดภูนะครับห้วยอีสันเรียบร้อยแล้ว นะครับทางเทิงก็มี ของขาย <coughs> อาหารเช้าครับ ตอนนี้บ่ทันได้เห็นวิวหยังนะครับมืด นะครับ โอ้ บรรยากาศดีขนาดเลย โอ้โหจะเห็นเบิ่งดาวบ่เห็นดาวจักดวงเลย แล้วถ้าเบิ่งตอนเช้าครับว่า สิมีหมอกบ่ นี่ตรง ครับผมตอนนี้บรรยากาศนะครับ ตอนเช้า ทะเลหมอก อยู่อิหยังเกาะภูอิหยังเกาะ <laughs> ห้วยภูห้วยอีสัน บ่ อยู่ภูห้วยอีสันครับ
ต้นหมกฮุงนะ
อยู่อำเภอสังคม โอ้ต้นเด่นเลยเนี่ยต้นบักหุ่งต้นนี้ นะครับตอนนี้ทะเลหมอก
เหมือน ภูกระดึงไง
นะครับ ครับทะเลหมอก ยามเช้าโอ้บรรยากาศดีขนาดครับ สาวอีสานนั่งเก็บดินเฉย โอ้ยตามประสาว่าเดียวได้ฟีลขนาดเลย
ยอดครับ เดี๋ยวรอพระอาทิตย์ขึ้น
<laughs> นะครับบรรยากาศ เช้านี้ครับถือว่าคุ้มครับสำหรับทริป แวะคืนแรกครับ อยู่ที่ภูห้วยอีสัน บรรยากาศคนก็หลายเด้อครับ พู้นน่ะเต็มเลยเทิงๆก็แม่นครับ คุ้มคุ้มคุ้มครับมื้อนี้ บรรยากาศ โอ้อากาศดีขนาดครับยามมื้อเช้า ครับผู้คน ใจโอ้ อากาศเย็นดีขนาดเลย
โอ้ยกระเทือสูเขาก็ไปถ่ายเป็นหยัง ในของน้ำมึงลูกน่ะ
ครับผมตอนนี้ก็ กำลังมาต่อคิวนะครับกับ แต่ว่ารู้สึกว่าคิวยาวๆ โอ้ขึ้นเบิ่งเทิงพู้นนะ
ผ้าพันคอหนูอยู่กับแม่ ชินจังหนูไม่ได้ฉลาดไม่ฉลาด
ยาวเลยครับ
ใกล้เหนื่อยแล้ว
ครับผมตอนนี้ก็ กำลังเข้าแถวนะครับ เพื่อสิขึ้นรถลงเขา บรรยากาศนะครับหมอก หนาตึ๊บเลยเป็นไงมาเดียวมึงหนาวปานนั้นเตี่ย
มาแล้ว
<laughs>
เบิ่ง เบิ่งระยะทาง ขึ้นมาต่อแถว
ระยะทางนี่บ่ต้องห่วงเลย
ย่างขึ้นเขา เดี๋ยวถ้ากูกิ้งลงไปมึงเอากูได้นะ
บ่แล้วมันกิ่งลงกันกิ่งกันตัว โอ้แถวบักยาวเลยครับ
ก็น่าโมโหอยู่นะถ้าเกิดว่าโดนตัดแถวไปอย่างนั้นก็ได้
โอ้ในป่ากล้วยขยุนห่มอยู่
อู้เขาอีแม่ใส่
คุณแล้วทั้งใจคุณแล้ว
ไปครับเดี๋ยวลองหาติดตามมึงว่า
มาแล้ว
อีกจักนาทีจึงสิได้ขึ้นรถ ครับตอนนี้หลังจากเข้าแถวอยู่ประมาณ2 ชั่วโมง <laughs> ชั่วโมงกว่านี่แหละครับบ่ฮอด2 ชั่วโมงดอกก็ ใกล้ฮอดถึงคิวแล้ว นะครับ ใกล้จะถึงคิวแล้วใกล้จะถึงคิวแล้ว ใกล้สิได้ลงไปกินข้าวเช้าแล้ว ไปครับมา นั่งรถ แดดครับ ครับ หมอกกันนะตึ๊บเลยครับขาวจางลานเลย โอ้ทางลงเลยเอาอย่าดิ่งมาล่ะ นะครับบรรยากาศนะครับหมอกหนาเลยครับ โอ้โห ขาลงเป็นตาย้านกว่าขาขึ้นอีกว่าเดียว
เออ
<laughs>
เราห้องเหรอมันไม่ได้กัน
เออขั้นมื้อเช้ามามีแนวกันอยู่เดะ ครับผมสำหรับ นะครับทริปมา ห้วยอีสันนะครับ ตอนเช้า นะครับก็ ขอจบทริปไว้ส่ำนี้ครับ เดี๋ยวจั่งติดตามกันครับว่า จะพาไปเที่ยวไสต่อ ครับสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ